สวัสดีครับผม TC ครับผมนายศุภชัย คลังอาจครับผมชื่อเล่นชื่อเมาตาครับผมอายุ 22 ปีครับมาจากอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ID Bigo 12361803นะครับจากทีมพี่ตีชัยณรงค์ครับผม เรื่องราวชีวิตที่ผ่านมานะครับผมก็เป็นคนอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับผมจังหวัดอุบลราชธานีครับผมกะ เรียนจบม.6 กศน.นะครับผมตอนนี้ก็ทำงานประจำอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ก็ สิ่งที่ให้ชอบร้องเพลงนะครับผมก็ ซึมซับครับผมซึมซับมาจากแม่กับน้าครับผมที่เคยอยู่วงหมอลำครับผม เพิ่นก็ ร้องกะลำมาก่อนครับผมผมก็ซึมซับมาจากเพิ่นครับผมก็ได้ยินเสียงแม่เสียงน้าร้องเพลงจั่งซี้ผมก็สิมักร้องนำเพิ่นครับผมมักร้องนำเพิ่นเพิ่นก็ สิแนะนำ ต่างๆครับผมการวางอารมณ์ครับผมการร้องเพลงเราวางอารมณ์แบบใดครับผมเพลงนี้ เอื้อนจั่งใดครับผมผมก็ซึมซับมาจากเพิ่นครับเพิ่นก็บอกก็สอนครับผม สอนมา แต่สมัยเป็นเด็กน้อยครับตอนนี้ก็มักร้องเพลงคือเก่าครับผม ก็ เวทีที่เคยประกวดไหมก็ เคยประกวดครับผมเคยเป็นตัวแทนของโรงเรียนครับผมสมัยอยู่ประถมครับผมก็เคยเป็นตัวแทนของโรงเรียนครับเคยไปประกวดตามโรงเรียนต่างๆครับผมก็ ชนะบ้างแพ้บ้างครับผม ส่วนมากจะตกรอบแรกครับผม <laughs> เวทีในความทรงจำก็จะเป็น มีผู้เข้าประกวดอยู่2คนครับผมก็มีผมกับอีกผู้เข้าประกวดคนหนึ่งนะครับก็ ปรากฏว่าได้ที่2ครับผมก็เป็น ประสบการณ์ที่ดีครับผมก็สนุกครับผมชอบร้องเพลงชอบแสดงออกบนเวทีครับผมก็เป็นอะไรที่ประทับใจครับผม ทำไมถึงมาประกวดเวทีนี้นะครับเอาเริ่มแรกเลยนะฮะ ก็เจอใน Facebook Fanpage BiGo Live Thailand ครับผมรายการดาวรุ่งลูกทุ่งเสียงทองครับมีศิลปินในดวงใจเป็น mentor ครับผมไอตีชัยณรงค์ครับผมคือ เป็นต้นแบบคือเป็นแบบอย่างของผมเลยครับเป็นไอดอลของผมเลยครับ กรรมการก็คือครูสลาคุณวุฒินะครับผมเป็นรายการที่ผมสนใจครับผมเป็นรายการที่น่าสนใจ เลยถามแม่ครับผมว่าลองอัดคลิปส่งเข้าประกวดดีบ่ครับเพราะว่า เขาเข้าประกวดหลายครับผมคนเข้าประกวดหลาย บ่คาดฝันว่าสิได้เข้ารอบครับผมก็ดีใจหลายครับผมที่ได้เข้ารอบแล้วก็มาอยู่กับ mentor ที่ในดวงใจของผมคืออ้ายตี๋ชัยณรงค์ครับผมก็เป็นเกียรติของผมหลายครับผม ร้องเพลงท่อนฮุกหนึ่งเพลงนะครับ เพลงที่ชอบก็จะเป็นคอยข่าวสาวอุดรนะครับผม แก้มอ่อนๆสาวอุดรธานี หนุ่มอุบลคนนี้คอยข่าวคนดีด้วยใจอาวรณ์ ย้านบ่าวสกล ลอยมาปล้นชิงฮักไปก่อน กราบพระอินแปงขอพรบอกสาวอุดร อย่าใจวอกวน ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับผมให้เมาตาในเด้อครับผมซอยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ผู้บ่าวไทบ้านจากอุบลราชธานีคนนี้ในเด้อครับผมเพื่อเป็น กำลังใจให้ผมนะครับผมเป็นรอบชิงชนะเลิศครับผมในหน้า Facebook Fanpage BiGO Live Thailand นะครับ ขอบคุณครับ
Bigo Bigo.